สวัสดีครับผมสนุกจาก Review Ventures นะครับ
อ่ะผมเทนก็จาก Review Ventures เช่นกันครับ
วันนี้เราอยู่กับอ่าเครื่องปริ้นยี่ห้อ Brother โอเคครับ
Brother
รุ่น DCP T สี่สองศูนย์ W
เย่
อ่าครับวันนี้เป็นเครื่องปริ้นแบบเขาเรียกว่า All in One มันเป็นยังไงครับ All in One เนี่ย
All in One นะครับ ตามข้างหน้าเขียนนะครับว่า Print Copy และ Scan นะครับผม
ก็คือ สาม อย่างในเครื่องเดียวไม่ต้องซื้อแยก
อืม ใช่ครับ
ครับผมตัวนี้ก็จะเห็นว่ามันเป็นเครื่องปริ้นที่ไซส์ค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงนะครับ
อืม
เพราะว่ามันเป็นออกแบบมาสำหรับงานเป็นสำหรับใส่ใน business เป็นงานแบบว่าอยู่ในออฟฟิศหรือว่า
อืมครับ
พวก SME นะครับก็คือซื้อเครื่องเดียวจบไปเลย
อ่า
อ่าแล้วเราก็มาดูกันก่อนว่าตัวนี้มันมีดีอย่างไรนะครับ
อืมครับผม
อย่างแรกนะครับปกติงานออฟฟิศนะครับมันก็จะต้องปริ้นกันเยอะใช่ไหมครับถ้าใช้หมึกตลับเนี่ยมันหมดเร็วเขาก็จะนิยมเอาหมึกไปเขาเรียกว่าเอาเครื่องปริ้นไปติดแท้ง
หมึกแท้งอ่ะใช่ครับ
อ่า ซึ่งปกติพอหมึกแท้งเราก็จะติดแท้งเถื่อนกันซะส่วนใหญ่
อ่าใช่ครับ เป็นล่ำเป็นสันเลยเมื่อก่อนเนี่ย
ใช่ก็มีปัญหาส่วนใหญ่มันต้องดัดแปลงประกันหลุดแล้วบางทีหมึกมันไม่ดีมันตันเร็วใช่ไหม
อืม ใช่ครับ คือหมึกแท้งเนี่ยมันจะเหมาะกับร้านที่ปริ้นทุกวัน
ฮะ
ทุกๆวันจริงๆ เพราะว่าหมึกมันจะตัน
ครับ
นะฮะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยหมึกแท้งมันก็เลยแบบแพร่หลายเพราะเพราะว่ามันถูกนั่นเอง
ครับ
นะครับ แต่ทีเนี้ยบางคนก็คิดว่าอ่ะหมึกถูก เดี๋ยวเราซื้อไปติดที่บ้านดีกว่า แล้วก็ไม่ได้ปริ้นทุกวัน ทีเนี้ย
ครับ
มันก็ตัน แล้วก็ต้องซื้อใหม่อะไรใหม่ตามระเบียบไป
อ่า ครับผม ตัวนี้นะครับ Brother เขาคิดมาแล้วครับเขาเลยมีตรงนี้ให้นี่เปิดมาเขาเป็นหมึกแท้งจากโรงงาน
อ่านะครับ จากโรงงานนี่เองอ่ะ
อ่าวิธีเติมอย่างง่ายมากเห็นไหมเขามีจุกเขามีสีไว้เลยเราก็สามารถถอดจุกปุ๊บออกมาเนี่ยเราไปวางไว้ก่อนได้นะ
อ๋อ ตรงนี้เขาจะมีอยู่ด้วยนะฮะ
ใช่ไม่แน่ใจเห็นไหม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 ต้องต้องยกโชว์ป่ะ
มีอะไรอยู่ครับ
ผมถ่ายให้ดูไหม มามามาผมผมถ่ายให้มา
มือนิ่งๆนะครับ มือนิ่ง
อ่ะ
นี่นะครับก็จะเป็นที่วางจุกเขาจะมีการเขียนเลขกำกับไว้เลยนะครับแล้วหมึกนะครับเขาก็จะมาเป็นขวดแล้วเราก็สามารถเติมเข้าไปได้เลยแล้วผมก็ทำหมึกสีชมพูหยดส่งโต๊ะด้วย
ชิบหายแล้วครับ
ตื่นเต้นกันไปเราก็ผ่านพ้นวิกฤตเล็กน้อยนะครับหมึกหกเกือบต้องซื้อโต๊ะใหม่กันวันนี้เราจัดการเรียบร้อยแล้วเรามาต่อกันนะครับ
อ่ะครับ
อ่าเมื่อกี้เราก็บอกเติมหมึกกันง่ายๆนะหมึกของเขาจะมาซื้อมาเป็นขวดคือไปซื้อได้เลยที่ตามร้านขายพวกอุปกรณ์เครื่องปริ้นทั่วไปนะครับ
อืม อืมใช่ครับ
ซึ่งผมไปส่องราคามาแล้วราคาถือว่าโอเคเลยอ่าสำหรับใครที่เหมือนกับอ่ะแบบไม่รู้จะซื้อหมึกต้องซื้อรุ่นไหนอะไรเงี้ย
อ่าครับผม
คือเขามีสติกเกอร์แปะมาบอกเลยนี่บอกเลยถ้าเป็นหมึกสีนะครับเป็นรุ่นนี้เลยครับ บีที
อืม
ห้าพัน
ครับผม
ถ้าเป็นหมึกขาวดำครับซื้อรุ่น บี ที ดี หกสิบ
อ่าครับ
อ่าอย่าไปซื้อรุ่น หกพัน เพราะ หกพัน ใช้กันไม่ได้นี่บอกละเอียดบนสติกเกอร์อยู่บนเครื่องอ่ะสำหรับราคาหมึกนะครับเขาจะตกคือเขาต้องมีทั้งหมดสี่ขวดสี่สีใช่ไหม
อ่าครับเราจะขึ้นไปเลย อืม ครับผม
ขวดนึงเนี่ยจะตกราคาประมาณสองร้อยยี่สิบบาทแล้วแต่ร้านนะอ่ะมันก็จะแบบมันจะมีแกว่งๆกันเล็กน้อยซึ่งสองร้อยยี่สิบเนี่ยผมไปส่องร้านเป็น
อืมถูกครับถูก
Advice ก็เชื่อถือได้นะครับอันนี้ตามสเปคเขาเลยนะครับหมึกดำอย่างเดียวคือเราปริ้นภาพขาวดำเนี่ยครับเขาได้มา เจ็ดพันห้าร้อย แผ่นตอนหนึ่งหนึ่ง้เติมหมึกสีดำหนึ่งครั้งซึ่งอันนี้ผมไปคำนวณมาแล้วเท่ากับเราเสียค่าปริ้นอะสามสตางค์ต่อแผ่น
โอ เอ้า ถูกครับ
อ่าสำหรับหมึกสีเนี่ยก็จะแพงกว่าหน่อยหนึ่งเพราะว่าเขาต้องใช้สามแผ่นใช่ไหมเขาต้องใช้ทั้งหมดสี่สีถึงจะปริ้นหมึกสีได้
อ่าครับผม
อ่าอันนี้ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ สิบสาม สตางค์ต่อแผ่นเท่านั้นถูกนะเพราะปกติเราไป
อืม
ร้านเครื่องปริ้นเนี่ยห้าสิบตังค์เป็นอย่างน้อยต่อหนึ่งแผ่น
อ่า
ขาวดำด้วย ห้าสิบตังค์เนี่ยอ่าอ่า
อืมใช่ครับ
สำหรับการใช้งานตัวนี้นะครับเขาก็รองรับสองโหมดเลยคือ เสียบอ่าเสียบสาย ยู เอส บี ใช้ปกติใช่ไหมนึกถึงอ่ากับอีกโหมดหนึ่งคือเขาสามารถใช้งานไร้สายผ่าน
อ่าครับผม
wifi ได้เลย
โอ้ดีเลยครับเนี่ย
อ่า ก็คือสำหรับถ้าต่อสาย ยู เอส บี เนี่ย ด้วยความที่พอมันเป็นเครื่องปริ้นขนาดใหญ่เขาเลยคิด option ในการเขาเรียกว่าไงดีเอาสายหลบไม่ให้มันเกะกะ
อ่าครับ
อ่ะสาย ยู เอส บี เนี่ยเขาจะมาเสียบเข้าทางนี้
โอ้
ดูไหมครับเนี่ยเขาสายมันจะเดินข้างในนะครับก็หลบออกมาข้างหลังเครื่อง
โอ้ เออดีนะครับเนี่ย
มันก็จะไม่เกะกะ อ่าแล้วเดี๋ยวเราเสียบสาย ไฟให้ดูเลยสายไฟเนี่ย เขาก็อยู่ข้างๆเครื่องครับแล้วเขาก็จะมี ช่องหลบเนี่ยเข้ามาออกข้างหลังหมดเลยเวลาเราวางเนี่ยสายก็จะไม่เกะกะออกมาข้างเครื่อง
โอ้ นี่มัน
นวัตกรรม
นวัตกรรมใช่
อ่า สำหรับการใช้งานนะครับอย่างที่ผมบอกว่ามันใช้ได้ทั้งไร้สายและมีสายเดี๋ยวผมจะมาโชว์การใช้งานเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเสียบสายก่อนเสียบชาร์จเสียบไฟ กลับมาใหม่กลับมาใหม่ ซนซนซนจะเพิ่งซน อย่างที่บอกนะครับว่าตัวนี้มันได้ทั้งมีสายแล้วก็ไร้สาย
ครับผม
ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาโชว์ใช้งานไร้สายเลยเพราะว่ามันสะดวกมากจริงๆตัวนี้ถ้าใช้งานไร้สายผมแนะนำว่า setup ผ่านมือถือก่อนแล้วค่อยไป setup กับคอมมันจะง่ายกว่า
อ่ะครับ อืม
วิธี setup นะครับง่ายๆนะครับเราต้องไปแอปอันนี้มีทั้งตัว Android แล้วก็ตัว iOS เลยนะครับแอปชื่อตัวนี้นะครับอ่าแอป Brother iPrint and Scan เป็นแอปตัวเดียวจบ setup ได้ทุกอย่าง
อืม
อ่านะครับก็จะมาแบบนี้เลยนะครับมีชื่อรุ่นมาให้เลือกเลยเลือกได้เลยนะครับ แล้วเขาก็จะ ให้ทำการ กดที่ปุ่ม wifi นะครับให้มันกระพริบด้วยความรวดเร็วแล้วก็กดจริงๆมันก็กระพริบอยู่แล้วแต่ผมกดเพื่อนี่นี่มันกระพริบ
อ๋อ
กระพริบเสร็จแล้วก็ confirm แล้วมันก็ทำการหาเครื่องนะครับ สักครู่สักครู่ เจอแล้วนะครับตอนนี้นี่เขาก็จะขึ้นมาเลยแล้วก็โอเคได้เลยนะครับต่อไปคือก็จะเป็นการ setup ว่าเราต้องการใช้ตัว นี่นะครับเมื่อกี้ก็คือผมก็ขอหลบไปพิมพ์พวกรหัส wifi ของ Office นะครับเพื่อที่จะเอาเจ้าตัวเครื่องนี้ connect เข้ากับ wifi Office นะครับอันนี้ก็รออีกสักครู่หนึ่งในการให้มันเอาค่าเนี่ยที่เรา setup เนี่ยมาเซฟไว้ในเครื่องเพียงแค่นี้เนี่ยเราแค่ เชื่อมต่อ wifi ตัวเรียกว่าอยู่ในวงแลนเดียวกันกับตัว
อ่าครับ
ที่เรา setup เอาไว้
ซึ่ง wifi อ่ะต้องเป็นย่าน สองจุดสี่เท่านั้นนะครับ
อ่าครับผมอ่าเชื่อมต่ออยู่ในวงแลนเดียวกันนะครับเราแค่เราก็สามารถสั่งพิมพ์สั่งสแกนทุกอย่างได้เลย
อืม นะครับคือ สองจุดสี่ เนี่ยข้อดีของมันคือมันกว้างและไปทะลุทะลวงได้มากขึ้นนะครับทำให้อยู่ในส่วนไหนของบ้านเนี่ยก็แทบจะจับได้เลยอย่างนี้ดีกว่าเป็นข้อดี
ครับผมอ่า
สองจุดสี่
ครับผมข้อเสียเขาคือความช้าแต่
ครับ ใช่ครับ
อ่าต้องอันนี้เขาเราส่งข้อมูลน้อยมากๆใช่ไหมมันก็เลยไม่ได้ต้องการความเร็วอะไรมาก
ใช่ครับน้อยมาก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำคัญมากของคลื่น สองจุดสี่ ก็คือ อุปกรณ์ที่รองรับมันเยอะกว่าถ้าเราใช้คอมเก่าๆหรือโน้ตบุ๊กเก่าๆพวกนี้บางตัวเนี่ยเขาจะไม่รองรับตัวห้ากิกะเฮิรตซ์ใช่ไหม
อืมใช่ครับ ใช่ครับ
สองจุดสี่ ก็จะเป็นเหมือนการันตีว่าใช้ได้แน่นอน
ใช่ครับซึ่งแน่นอนว่า สองจุดสี่ เราเตอร์ในบ้านหลายคนเนี่ยก็เป็นอยู่แล้วแน่นอน
ซึ่งความสามารถของตัวแอปเขาก็คือเนี่ยได้หมดเลยตั้งแต่พิมพ์
อืมครับผม
Copy ก็คือเราคือถ่ายเอกสารใช่ไหมแล้วก็สั่งสแกนให้ไฟล์เนี่ยมาลงในมือถือ
ครับผม อืม
เลยก็ได้นะครับ ซึ่งก็คือเราสามารถสั่งปริ้นไฟล์ให้อยู่ในมือถือก็ได้นะครับ พอเรา set up แบบไร้สายบน มือถือเสร็จเนี่ยเราสามารถไป set up ในคอมต่อมันจะง่ายกว่านะครับ
โอ้
ซึ่งเขาก็จะมีตัวเรียกว่าซอฟต์แวร์ของเขาเองเข้าไปในเว็บของ
อืม
Brother พิมพ์ไปเลยนะครับรุ่นนี้
ครับผม
dcp t สี่สองศูนย์ เขาจะมีตัวซอฟต์แวร์ที่เหมือนเป็น driver เขาอะพอเข้าไปปุ๊บมันก็จะนำทางมาเรื่อยๆ เป็นภาษาอังกฤษนะที่ผมลงแต่ไม่แน่ใจว่ามีภาษาไทยไหม แต่ว่าเขาขั้นตอนเขาจะง่ายแล้วก็ connect ไปเรื่อยๆ แล้วมันจะง่ายกว่าทำผ่านคอมก่อนอ่ะก็ไปทำกันดูนะครับ
อืม
สำหรับการใช้งานเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานตัวนี้นะครับ เรามาดูวิธีการอย่างแรกคือการ
อ่าครับ
feed กระดาษคือการใส่กระดาษก่อน การใส่กระดาษของตัวนี้เขาทำได้สองวิธีนะครับ วิธีแรกนะครับเขาจะอยู่ด้านหน้าดึงออกมา นี่นะครับเป็นถาดกระดาษแบบนี้
อืม อ่ามีกระดาษแล้วด้วย
อ่า ก็คือตัวนี้เปิดแล้วก็ใส่กระดาษ ตัวนี้เขาใส่ได้กี่แผ่น
ร้อยห้าสิบแผ่น
อ่า ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบแผ่น ปกติหนึ่งรีมมันกี่แผ่น ใช่ไหมเยอะกว่าใช่ไหม อ่ะ อันนี้ก็เป็นถาดนะครับ เขาก็จะใส่ได้หนึ่งร้อยห้าสิบแผ่น ที่เป็นถาด ข้อดีของเป็นถาดก็คืออย่างแรกนะครับ คือ ถ้าปกติเราจะเห็นเครื่องปริ้นที่มาใส่กระดาษข้างบนนี้ใช่ไหมอ่ะ
ครับผม
ถ้าทิ้งไว้นานๆอ่ะมันจะงอ
อืมใช่ครับ
อ่ะ กระดาษมันจะงอ และอย่างนึงก็คือทิ้งไว้นานๆเนี่ยมันจะมีฝุ่นเกาะ ถ้ามาอยู่ในถาดเนี่ยมันก็จะแก้ปัญหาเรื่องกระดาษงอแล้วก็ฝุ่นเกาะได้
คือผมแนะนำอย่างนี้นะฮะที่บ้านเราเนี่ยมันชื้น
ฮะ
นะครับการที่เราจะปริ้นใส่กระดาษเนี่ยกระดาษมันจะชื้นถูกไหมครับ
ครับ
วิธีที่ง่ายสุดเลยคือใส่เท่าที่เราจะปริ้นครับ
ครับ
เพราะว่ายังไงเนี่ยกระดาษมันต้องชื้นแน่นอนอยู่แล้ววิธีก็คือเก็บไว้ในรีเหมือนเดิมแล้วก็ดึงออกมาแค่เท่าเราใช้แค่นั้นเอง
ฮะ ดึง อ่า
ครับผมนี่เป็นวิธีง่ายสุด
อันนี้ก็ ใส่ได้คือใส่สต็อกไว้ได้ก่อน หนึ่งร้อยห้าสิบ แผ่น
อ่าครับ
ก็สำหรับปกติก็คำนวณเอาว่า อ่า วันหนึ่งอย่างนี้ใช้กี่แผ่นก็ใส่ไปประมาณนั้นใช่ไหม
ครับผมใส่วันต่อวันอ่า
อ่า ซึ่งข้างหน้าเขาก็จะสามารถดึงออกมาแล้วก็นี้ เพราะว่าตัว้นี้มันทำเป็นถาดในตัวเวลาเราปริ้นออกมานึกออกไหม
โอ อ๋อคือคือมันปริ้นปุ๊บมันม้วนขึ้นข้างบนแล้วก็ออกมาอย่างนี้อีกทีหนึ่งอ๋อ
ใช่ใช่อ่า เสร็จ เราก็เก็บให้ให้เรียบร้อย ปึ๊บ นี่วิธีเสร็จ ทีนี้ไอการม้วนอย่างเงี้ย บางทีที่เราต้องปริ้นแบบหน้าหลังนึกออกไหม
อ่าครับครับ
หรือว่าเราปริ้นเราเราจะต้องเล็งว่า เนี่ย เดี๋ยวเราจะปริ้นเฉพาะข้อความเนี้ยลงบนแบบฟอร์มที่ปริ้นออกมาแล้ว
อ่าครับ
มันจะงงใช่ไหม ถ้าต้องม้วนเนี่ย มันจะเริ่มงงว่า อันไหนข้างหน้าไหนข้างหลังเราใส่ไปท่าไหน เขาก็เลยมีวิธีหนึ่งนะครับ อยากให้ดูมากเลย อ่ะ อันนี้พับเก็บก่อนเพื่อความปลอดภัยของผม นี่ครับ เขามีช่องใส่ข้างหลัง เปิดมาปุ๊บ แล้วก็ดึง
อ่า
อ่า
easy
ไอ้ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เขาจะใส่ได้ทีละแผ่น วิธีใส่เนี่ยก็สอดเข้าไปเหมือนใส่ เหมือนใส่กระดาษทั่วไปแบบนี้เลยครับ อ่ะ ปรับ ปรับขนาดได้
อ่ะ
อันนี้ขนาดของถาดนึกออกใช่ปะ
ครับผม
อ่ะก็ใส่ข้างหลังอย่างนี้มันก็จะไม่งง เราก็จะไม่งงแล้วล่ะทีเนี้ย ว่าเราต้องพลิกซ้ายพลิกขวายังไง
อืมครับผม
อ่ะเก็บเก็บเก็บ
โอเค
หมุนกลับหมุนกลับหมุนกลับ
อ่ะเมื่อกี้เอามาข้างหลังเราพูดข้างหลังเลยดีกว่ามา
อ่ะโอเคครับ
ข้างหลังคือเวลากระดาษติด
ใช่มันจะต้องดึงออก
อ่านะครับ มันมีช่องนี้อย่างที่ดึงออก อ่ะนะครับ easy เลยนะครับดึงได้
อ่าตรงนี้คือเอาไว้ดึงกระดาษที่ติดออกเวลา accident มันมีอยู่แล้วกระดาษติดมันเป็นไปได้คือบางทีกระดาษเข้าไปแล้วมันยับ
ใช่ครับ อืม มา
ไม่ใช่กระดาษเข้าไปกระดาษมันมักจะยับตั้งแต่ก่อนเข้ามาเลยติด
อ่าใช่ครับผม
อ่าแป๊บหนึ่งนะครับนาฬิกาหลุด ทีนี้สำหรับ การควบคุมนะครับเขาจะอยู่เป็นแผงด้านบนนี้เขาก็จะมีตัวปุ่มเปิดปิด
อ่าครับ
start stop อ่าแล้วก็ตัวปุ่ม wifi นี่คือไว้ set up ไว้แสดงสถานะสถานะต่างๆของ wifi นะครับ
ครับผม
มีปุ่ม Copy Shortcut ซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดเด่นของเขาเลยซึ่ง
ยังไงพี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟัง
อ่ะ
เราไปดู แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโหมด Copy คือสแกนก็คือใช้ตัวการสแกน
ครับผม
นะคือจะสแกนเป็นไฟล์ลงในคอม หรือจะใช้เป็นโหมดเหมือนถ่ายเอกสารสแกนปริ้นออกมาได้เลย
อืม โอ้
เลือกได้ อันนี้คือขาวดำอันนี้คือสี
อ๋อครับ
แล้วเขาก็จะมีไฟสถานะอยู่ตรงนี้
ครับผม
ซึ่งบางทีผมว่าหลายๆคนเป็น คือไฟมันขึ้นมาแล้วก็ <laughs> มันคือไฟอะไรงง
อ่าครับผม
มันบอกอะไร เขาก็เลยมีตัวนี้มาให้ครับ
เป็น คิว อาร์ code ตรงนี้
อ่า เมื่อกี้ซึ่งเราสแกนแล้วเราเปิดเว็บให้เขาดูหน่อยว่าสแกนแล้วขึ้นอะไร
อ่านะครับ นี่นะครับ
อ่า
อ่ะ
ก็จะเป็นคำอธิบายบอกว่าไฟแต่ละแบบเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรนะครับ
นี่
จอสว่างๆหน่อยครับ ทำไมพวกคุณนี่ใช้จอกันมืดเหลือเกิน
ผมไมเกรนขึ้นจอสว่างเกิน
อ่า
อ่า
ใช่ไหมก็จะบอกหมดเลยว่า ไฟที่ขึ้นแต่ละแบบแต่ละสีมันมีความหมายว่าอย่างไรเราต้องแก้ไขอย่างไร
ครับ ความชอบของผมคือ
คือ
บางเจ้าอ่ะเขาชอบใช้คำว่า กระพริบช้าๆ
ครับ
กระพริบเร็วๆ กระพริบแบบบางบางเจ้ายาวๆเลย
อ่า
เจ้านี้เขาดีหน่อยก็ทำเป็นไฟล์เคลื่อนไหวมาให้เลยว่ากระพริบแบบไหน
อ่า
นะครับซึ่งมันเหมาะมากครับกับการ
อันไหนอันไหนเรียกว่าช้าอันไหนเรียกว่าเร็วใช่ไหม
ใช่ใช่ครับนี่มันทำให้แบบนี่เขามีครบเลยนะนี่
อ่า
ว่ากระพริบยังไงนะครับทำให้ดูดูง่ายผมบอกเลยว่าดูง่ายมากครับผม
อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเราก็มา สาธิตเลยเพราะหลายคนก็อยากรู้ว่ามันเร็วแค่ไหนเวลาพิมพ์อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมก็เปิดถาดออกมาก่อน
อืม
ผมก็จะลอง ขอใช้เป็นฟีเจอร์ตัว Copy นะครับ
อ่าครับผม
อ่า เดี๋ยวจะเป็นอันนี้ก็จะเป็นแปลนบ้านเล็กนิดนึงวิธีใช้นะครับ เราก็วางลงไปเลยนะครับ เขาก็จะมี ให้วางเนี่ยติดขอบฝั่งนี้ อ่า ซึ่งตัวตัวหน้าบนเนี้ยนะครับเขาสามารถกระดาษใหญ่ที่สุดนะครับ ก็คือ เอ สี่
ครับผม
นะครับ ใหญ่กว่านี้ก็จะไม่สามารถได้นะครับ ซึ่งอันนี้กระดาษ เอ สี่ ก็ถือว่าเป็นไซส์ปกติที่เราใช้กันในประเทศไทย
ใช่ครับ
แล้วส่วนใหญ่คือน้อยมากๆที่จะใช้ไซส์ใหญ่กว่านี้
อืมมาครับ
เสร็จปุ๊บเราก็ปิดฝา อันนี้ไม่รู้สังเกตไหมข้างเนี่ยมันจะยกได้
อ่ะทำไมครับเนี่ย
คือบางทีเนี่ยเราไม่ได้สแกนอะไรที่เป็นกระดาษเรียบๆ อาจจะสแกน ใช้กระดาษที่มันหนาหน่อย
ครับผม
นึกออกไหมหรือบางทีเป็นหนังสือ
อืมครับ
ตัวนี้ก็เลยให้ยกได้เพื่อที่จะฝามันจะได้ปิดลงมาได้พอสมควร
อ๋อ
อ่า เขาเริ่มแล้วเขาเริ่มขยับแล้ว
พี่ผม ขอส่องดูสิ
หมายถึงใคร
เปิดเปิด
อืม
อ่าบางทีเราไม่ได้วางแค่กระดาษเรียบๆใช่ไหมวางหนังสือวางหรือวางพวกที่เป็นแบบบัตรเป็นอะไรสักอย่างที่มันหนาหน่อย เริ่มแล้วเริ่มแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวเราลองมาสแกนขาวดำเลยนะกด มันก็ทำมีเสียงสตาร์ทเครื่องนิดนึง ผมถือว่าเสียงไม่ได้ดังมากนะเสียงใช้งาน
ครับ
เรียบร้อยแล้วครับอ่าโอเคใช่ไหมความเร็วถือว่าไม่แย่นะสำหรับ
โอ้ ไม่แย่ครับ
ตัวนี่นะครับอ่าขาวดำสำหรับเรียกว่าไงเครื่องปริ้นที่เป็น inkjet
อ่าใช่ครับ
เดี๋ยวสี ผมจะลองเป็นตัวนี้เลยแล้วกันนะเป็นโบชัว สินค้า อ่า ซึ่งอันนี้ก็เรียกว่าสีสีค่อนข้างเยอะเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะใช้เวลาแค่ไหน แล้วก็วางเข้ามุม อ่าแล้วก็ปิดลงมา กดสีเขียวเลยนะครับปึ๊บ มีเสียงทำงานนิดนึง พอเป็นสีเนี่ยจะทำงานช้าลงอย่างชัดเจนเลยนะครับเพราะว่า มัน
มันต้องทุกตารางนิ้ว
ใช่เขาสีดำเนี่ยเขาจะค่อนข้างทำงานคือถ้า ถ้าเน้นปริ้นขาวดำเป็นหลักเนี่ยเรื่องความเร็วเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยทันใจถ้าเน้นสีเราก็อาจจะต้องรอกันนิดนึง
อืมครับ อืมครับผม
แต่ก็ไม่ถือว่าไม่เนี่ยก็ถือโอเคนะ อ่า อ่าก็ไม่ถือถือว่าไม่แย่นะสำหรับเวลานี่ครับ
โอ้
สีออกมาใช้ได้นะครับ ให้ดูนะครับอ่าเทียบกับตัว แผ่นโฆษณาของเรา อันนี้เราไม่ได้เราไม่มีสปอนเซอร์เลยนะครับเพียงแค่ว่ามันอยู่ใกล้มือแล้วเราก็หยิบมา <laughs> ผมบอกไว้ล่วงหน้าอ่าให้ดูนะครับ อ่าก็ประมาณนี้
อืม
อ่าเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับสีถือว่าโอเคอยู่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้
ก็โอเคครับ
อ่า แล้วก็ เรามาพูดถึงฟีเจอร์สุดท้ายที่อาจที่แบบว่าสำคัญมากๆคือปุ่ม Copy Shortcut ว่ามันเอาไว้ทำอะไร
อ่ายังไงครับ
คือผมว่าหลายๆคนหลายๆบริษัทยังต้องใช้กันอยู่โดยเฉพาะหน่วยงานราชการ
อ่ะ
สแกนบัตรหน้าหลัง
อืม
ใช่ไหมตัวนี้เขาเลยทำปุ่มให้เราสามารถคือปกติถ้าสแกนหน้าหลังเราต้องทำไงเปิดมาวางปริ้นเอากระดาษใส่ใหม่กลับข้างใช่ไหม
อ่ะ เฮ้ย อ่า ใช่ครับ
อันนี้เขาทำให้มันง่ายขึ้นโดยการเราเอาบัตรเขาจะมีช่องอยู่เนี่ยเขาจะเขียน ไอ ดี เห็นไหมให้เราวางเข้าไป
โอ้
ให้กึ่งกลางเลยนะ ให้กึ่งกลางอย่างเงี้ย
อ๋อกึ่งกลางของบัตรใช่ไหมครับ
ใช่เสร็จปุ๊บ ใช่ป่ะไม่ใช่นี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อ๋อนี่ไงเขามีขอบมีตารางให้แล้ว
ใช่ใช่ใช่จะเอาแบบนี้หรือจะแบบนี้ก็ได้
โอ
ผม้แบบนี้แล้วกันนะแล้วก็ปิดแล้วก็กด ขาวดำหรือสีก็ได้เอาขาวดำนะ
ครับผม
รอจะได้ยินเสียงทำงาน ผมกดผิดอ่ะ
มันต้องไง
เอาใหม่ครับเมื่อกี้ผมกดผิดผมไปกดเปลี่ยนพิมพ์สแกนผมไม่ได้กด copy shortcut
อ่ะ
อ่ะเอาใหม่ copy shortcut
อ่ะกดก่อนใช่ไหมครับ
ไม่มีได้ยินเสียงมาทำงานแป๊บหนึ่ง
ครับ
ใจเย็นครับปึ๊บมันจะเงียบไปเสร็จเราเปิดมาใหม่
อ่ะ อ๋อเปิดอีกรอบหนึ่ง
แล้วเราก็พลิกข้างเขา
อ๋อ
วางที่ตำแหน่งเดิมนะครับที่เขา mark เอาไว้ปิดกด copy shortcut ซ้ำ
ครับผม
นะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะสแกนอีกข้างหนึ่งอัตโนมัติแล้วเขาก็จะจัดเรียงบนหน้ากระดาษอ่ะอ่ะโอเคโอเครู้ละ
อืม สตาร์ท นะครับ
ได้ยังต่อเลยนะครับโอเคครับเมื่อกี้ไปเติมกระดาษมาแล้วก็ให้ทำงานต่อ
อ่ะครับ อ่า
ลืมเปิดถาดใส่กระดาษให้เขาโอ้นี่ครับเขาก็พิมพ์ออกมาเป็นหน้าหลังให้เลยอาจจะผิดระเบียบราชการไทยไปบ้างนะครับเพราะปกติของเราต้องข้างบนข้างล่างใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
แต่อันนี้เขามาวางข้างๆกันแต่ถ้าเรียกว่าโอเคนะครับก็คือมันก็ใช้งานได้ละอาจจะแบบว่ายังไงดีไม่ค่อยเป็นตามธรรมเนียมของประเทศไทยเท่าไหร่
ครับผม
สรุปของตัวนี้นะครับเป็นปรินเตอร์รุ่น
ครับผม
Brother dcp t สี่สองศูนย์ W นะครับสำหรับงานธุรกิจเล็กๆ
อ่าครับผม
SME หรือว่าวางในออฟฟิศ
อืม ครับ
ก็เป็น All in One ปริ้นสแกนแล้วก็ถ่ายเอกสารได้ในตัวเครื่องเดียวจบเป็นหมึกแท้งด้วยสามารถซื้อเวลาคือปริ้นได้เยอะแล้วก็แบตหมดก็ไม่ใช่แบตครับหมึกหมดก็ไปซื้อตัวที่เป็นแท้งเป็นหลอดเรียกหมึกเป็นหลอดมาเติมได้เลย
อืม อ่า อ่าใช่ครับ อ่าใช่ครับมาเติมได้เลยใช่ครับ
ใช่ก็ราคาก็ไม่แพงเป็นหมึกหมึกแท้เลยด้วยที่ไม่แพงเนี่ยนะครับสามารถพิมพ์สีดำ
ใช่ครับ
เจ็ดพันห้าร้อย แผ่นในหนึ่งขวด
อืม
ก็ถือว่าเยอะก็ฟิตกระดาษได้สองทางกระดาษเป็นถาดก็สามารถใส่ไปทีเดียวสูงสุดหนึ่งร้อยห้าสิบแผ่น
โอ้ครับ
อ่าแล้วก็กระดาษไม่งอฝุ่นไม่จับอะไรอย่างนี้นะครับ
อ่าครับ
แล้วก็รองรับการทำงานทั้งไร้สายแล้วก็มีสาย
โอ้
สามารถสั่งผ่านมือถือได้เลย
โอ้ดีครับ
อ่าตัวนี้นะครับสนนค่าตัวอยู่ที่ สี่พันเก้าสิบ บาทมีผมลืมไปฟีเจอร์หนึ่ง
โอ้
Copy Shortcut นะครับสามารถ Copy ทำสแกนหน้าหลัง
หน้าหลังของบัตรประชาชนอะไรพวกนี้ได้อ่า
ก็อ่า ใช่ครับผมกดแล้วเราไม่ต้องมาวุ่นวายสลับที่เราสามารถวางและปริ้นออกมาได้เลยนี่สะดวกมากนะครับคือแบบบริษัทที่ต้องใช้อย่างนี้อยู่ที่แบบผมว่ามันสะดวกจริงๆแล้วก็
โอ้
สี่พันเก้าสิบ บาทนะครับราคาตัวนี้ตามท้องตลาดนะปัจจุบันถ้าใครสนใจก็ลองไปส่องๆกันดูเราจะทิ้งลิงก์สำหรับสั่งซื้อเอาไว้ที่คำอธิบายคลิปด้านล่างนะครับถ้าใครสนใจตัวนี้หมึกก็หลอดละสองร้อยยี่สิบ
ครับ ครับผม
บาทเท่านั้นสี่อันก็คูณสี่เข้าไป
อืม โอ้ครับถูกมาก
นะครับอ่าก็ประมาณเก้าร้อยบาทนะอ่ารวมๆค่านู่นค่านี่ ก็สำหรับวันนี้ใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ channel เราด้วยนะครับ channel อะไรครับ
Review Ventures ครับผม
อ่าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีคร
คัรับ
บบ๊ายบาย